เวลาชงกาแฟดริปเย็น เคยสงสัยไหมคะว่า ระหว่าง เทกาแฟลงแก้วก่อน แล้วค่อยใส่น้ำแข็ง กับใส่น้ำแข็งรอก่อน แล้วค่อยเทกาแฟลงไป แบบไหนจะให้กาแฟที่หอมอร่อยกว่ากัน คำตอบคือ ใส่น้ำแข็งรอก่อน แล้วค่อยเทกาแฟลงไป จะทำให้กาแฟที่เราชงนั้น มีกลิ่นที่หอมกว่าวิธีเทกาแฟลงแก้วก่อน แล้วค่อยใส่น้ำแข็ง ซึ่งวิธีนี้เราเรียกกันว่า flashbrew แล้วทำไมวิธีนี้ถึงหอมกว่า คำตอบจากหลักการก็คือ การที่น้ำกาแฟร้อนจัด เจอกับน้ำแข็งทันที จะเป็นการล็อกทั้งรสชาติและกลิ่นหอมของกาแฟเอาไว้อย่างรวดเร็ว ไม่ทันให้มันระเหยหายไปกับไอน้ำ วิธีนี้จึงช่วยรักษากลิ่นรสของกาแฟไว้ได้ดีกว่านั่นเอง ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่า แบบไหนหอมกว่ากัน ก็คือ การใส่น้ำแข็งก่อนชง หรือ flashbrew ให้กาแฟที่หอมกว่าอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนสูตรหรือวิธีชงที่ละเอียดสามารถหาเพิ่มเติมได้เลย เพียงพิมพ์ว่า flashbrew ในอินเทอร์เน็ตก็จะมีขึ้นมาเยอะเลยค่ะ